ปลาอีสกครับพี่น้องครับ จักโลวัน 2 โลกว่า
2 โลครึ่งครับ
2 โลครึ่งนะฮะ
ปลาค่อน้อยตัว
ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับ ห้วย ได้ปนอยู่ดอก เอา ได้ปนอยู่ ได้ปนอยู่ นี่แหละครับพี่น้องครับ ปลาไงตัวแรกขึ้นมาแล้ว <laughs> โอ้ย นี่ตัวสัตว์พี่น้อง
โอ้ย ปลาทูครับ ปลาทู ปลาทู ปลาทู
ปลาทู
ปลาทู ปลาทู
สองตัว ไอ้สองตัวถึงตัวละ 100 แม่น โอ้ โอ้ จ้าจ้า กุ้งนี่ครับพี่น้อง บ่ได้ตั๋ว อันนี้คือกุ้งอีหลีนี่เนี่ย คนซามาเลย เป็นไง
หนักครับ
หนักหนักหนักแฮะ
เออ
โอ้ อ่อนซ้อนสัตว์เนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้วันที่ 8 นะฮะ วันจันทร์ที่ 8 มีนาคมนะครับ 64 พี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องครับมาเบิ่งครับ วันนี้ลงแหอยู่บ้านผำครับพี่น้องครับ บ้านผำใหญ่นะฮะ อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หนองขอนแก่นนะครับ หนองขอนแก่นนะครับ ไปเบิ่งพี่น้องครับ มื้อนี้มีลงแห เดี๋ยวเบิ่งว่าพี่น้องเซียนแหหลายบ่นะครับ ได้ปลาบ่เนาะพี่นะครับ อ้าว ไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับ ตอนนี้ครับเป็นบรรยากาศนะครับ ของการลงแหนะฮะ ลงไปแล้วมันสัก 10 นาทีแล้วล่ะนะฮะ ผมมาสายนิดนึงครับวันนี้ครับ ครับเป็นหนองกว้างพอสมควรนะครับ พอสมควรอยู่นะฮะ เซียนแหก็มีหลายอยู่มื้อนี้ครับ หลายอยู่นะฮะ แต่ว่าบ่ถึงกับหนาแน่นดอกนะครับ มีทั้งแพ มีทั้งฝั่งครับพี่น้องครับ อ้าว ผมพาเบิ่งว่าพี่น้องได้ปลาบ่มื้อนี้นะฮะพี่น้องครับ เห็นแวบๆว่าหั่นนี่บ่ครับ ปลาไงอ่ะ
ได้ปลาน้อยครับ
โอ้ เอา ตัวนี้ตัวไปสั่งจังหวัดเนาะ
ครับ แม่น
ปลายังนะครับนี่ ปลา
ปลายี่สกครับ
ปลายี่สกครับพี่น้องครับ จักโลวัน 2 โลกว่า
2 โลครึ่งครับ
2 โลครึ่งนะฮะ
ปลาค่อน้อยอีกตัวหนึ่ง
ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับ
ช่องไหนครับ เดี๋ยวไปซับตะไคร้ให้
เอาที่เสกครับพี่น้องครับ
โอ้ เอาที่เสก
เอาที่เสก เอาเพิ่งเฮ็ด เพิ่งเฮ็ดดอกนะครับ ไปซับตะไคร้ให้เด้อนะครับ ติดตามให้แน่นะครับ อันนี้ก็ได้มาอีกแล้วครับ มื้อนี้ส่งปลาบ่หลายปานใดว่า เนาะ เนาะ ปลาบ่มีเนาะแม่เนาะ
ครับผม ตัวนี้เลยปล่อยปลา
<laughs> โอ้ย ตาย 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 ผมย่างมารอบมา บ่ทันมีผู้ใดปลาอยู่พี่น้องครับ แต่ว่าพอเห็นตัวนี้พอดี ตัวนี้หลายกว่าหมู่แล้ว <laughs> เอาคนนะครับ มา
2 โลครึ่งพอดีพอดีเลย
เออ 2 โลครึ่งเหมือนกันครับ ปลาไงสุดตัวแรกนะครับ เบิ่งทั้งปีกันนะนะฮะ มื้อนี้เป็นที่จากลาลาได้ผู้ใดก็ได้ อันว่าบ่ได้ปลากับเมื่อนี่เนาะ มันก็น่ะ พี่น้องมันก็กุ้งฮอบยังไงเนี่ย
บ่ได้แล้วสวยอยู่
ห้วย ได้ปนอยู่ดอก เอา ได้ปนอยู่ ได้ปนอยู่ พี่น้องมันก็กุ้งเฮาก็เอาคักเอาแน่นะครับ บาดมือปลาหลายบ่ไปไม่เจ้าก็ได้ โอ้ย เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ตอนนี้มีจักแหเอาแต่วัดเด้อ มีจักด่างเอาขึ้นรถนะ เอาไปเบิ่งกันนะ
มีจักดังเอาไป
เออมีจักด่างเอาไปหมดมันเถอะมันสิมานบ่ เออ เอ้า เป็นไดคือไปเจ้าอ่ะ เออว่านจนลาจนกล้ามขึ้นแล้วนั่น <laughs> โอ้ยจนกล้ามขึ้นแล้วพี่น้องเอาแหมาสีด่างพี่น้องนี่ เอาแหมาหลายคักเอาไหนแล้วก็แล้วว่า เออเอา
หมานหมานเอาหมานลงแล้ว
ก็ว่าหมานคักละแล้วว่าเพิ่นไหนก็ได้
เดี๋ยวมันอยู่ไฟเต็มสอง
เออ ไปมองไหนก็ว่าเป็นคักอยู่มองไหนก็ได้
ผู้ใดก็ได้หลายครับ ไม่นวล ไปเงียบกันเด้อ ไปปลาไปสั่งก่อน
เออ เอาครับเป็นบรรยากาศครับวันนี้ครับอ้าววันนี้ถือว่าพักผ่อนเนาะ <laughs> ถือว่าพักผ่อนครับพี่น้องครับวันนี้ครับ เอา ต่างเอามวนพี่น้องเอ้ยป่าเอาไม่เอามวนออกกำลังกายไปสละ น้ำก็เลิกตัวไหนแม่น้ำเพียงข้อผมตัวไหนแม่ <laughs> เอาทางพุ่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วปลานิ่นใหญ่ ปลานิ่นใหญ่ตัวแรกครับพี่น้องครับ <laughs> ปลานิ่นใหญ่ตัวแรกขึ้นแล้ว ประมาณจะ6 ขีด ใหญ่สุดแล้วล่ะนี่ <laughs> เอามันกันนะพอปลาใหญ่เหรอนี่แหละครับพี่น้องครับปลาใหญ่ตัวแรกขึ้นมาแล้ว <laughs> โอ้ยอีตัวสัตว์พี่น้องได้เนาะ นี่ก็ได้เมียอยู่ดอกเนาะเอามาจากด่างพอวันนี้แฮะ เอามาสามด่าง
ยางแปร
เออเอาจะมารถเอียงมาเล่นบ่
ว่าผมคือผืนข้าปลา
เออตายบ่บาดนี่ เอามาออกกำลังกายเนาะพอเนาะ <laughs> โอ้ย บ่ค่อยมีปลาพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานกันไปละครับมาวันนี้ก็ถือว่าพักผ่อนนะพี่น้องเด้อ <laughs> ว่านะ คนละสามผืนสี่ผืน เรียกผืนแล้วเรียกผืนอีกครับพี่น้องครับ <laughs> ว่ามันคักสู่ผืนอยู่หน้าที เออยังยืนว่าไปลงอีก เอามาล้าง <laughs> เอาแหมาล้าง เออ บ้านใดก็คือข่อยคือจังคุณอาจจะบ้านใดเหรอ มันบัวเออแม่มันบัวมันบัว พี่น้องมันบัวครับพี่น้องครับ เอาเหงาเหงาเหงา ใครดอกบ่ไก่บ้านเฮาเนาะเมื่อมันวาง30 บาทนี่ละ
มันน้ำมัน30 บาท
เออ บาทเท่าไหร่มัน200บ่
แม่นครับ น้ำมันคนหลาย
หนักหนักขนาดมันคนนั่นบ่
แม่น
เออแพ้400นั่นบ่ แพ้3ครับพี่น้องครับแพ้3อยู่ฝั่ง2ครับพี่น้องครับ เอาได้มาแล้วก็เหงาต่อพี่น้องครับเออเอามันสุดความสามารถคนละบ่ได้อีหลีจังเมื่อ เฮ้ยขวานเหลืองขวานหิน
มาหน่ะตั้งให้เจ้าดิ บ้าเอ้ย
<laughs> เอาได้ตัวนี้ไหมโอ้ตำบักแห้งเลยว่ะสั้น เอาไปเนี่ยเอาได้แล้ว
โอ้ย บอกเงี้ยได้ไปนวดมาเลย
เอา มีอะไรแล้วเข้าบ้านเนี่ย
ไปนวดไปทำเงี้ยเราไปสั่งก่อน
<laughs> เฮ้ยล่ะตัวปลามันขนาดเป็นไง
โอ้ยปลา ปลาทูครับปลาทูปลาทูปลาทู
ปลายังเลยเนี่ยก็เป็นสินะปลาทู
ปลาทูปลาทู โอ้ย ปลาทูปลาทูครับปลาทูปลาทูปลาทู
โอ้ยพี่น้องครับเอาตื้มกันไป เอามันกันน่ะผลงานป้าถึงมาถุงไงมาแท้ ก็ถุงไงมาหักแท้
มุดปลาหล่อนจีโอ้
เออเบิ่งเด้อออกข้างเด้
ย ผมเงี้ยวะ
เอาคอยเล่มไปก็จะได้พ่อได้เมียพ้นอยู่หรอก
อ๋อมันบอกไปไหนวะ มันบอกนี้จะเลยวะ มันเอามันต้องไปดิ
อันนี้เขาก็เริ่มซื้อเจ้าดินี่แม่ เออ โอ้ พี่น้องกันดอกพี่น้องเริ่มซื้อกัน ไม่ค่อยได้พอกันเนาะนะครับ เอายังพี่น้องทำบุญกันนะเป็นไรเนาะ ไปแต่ละมุมแต่ละบอลครับ เอาเหงาไอ้เหงาเงี้ยนะ คือบ่เหมือนเนี่ย <laughs> เอานะครับโอ้แห่แล้วก็สีงามแต่ว่าสีม่วงย่างดีเลย มาคอยลุ้นกันนะฮะว่าสิได้บ่มื้อนี้ครับพี่น้องสิพ่อจะได้กลับบ้านกลับซองทุกคนบ่เนาะ เอานี่ เจ้านี่ก็ล่างลองตัวเดินครับพี่น้องครับเอ้า มีกุ้งอยู่ตัวนี้ไหม ได้กุ้งสองตัวพี่น้องกับปลาตัวนึงแรงแรงเนี่ยแต่ละตัวสัตว์ครับ เป็นไงพี่น้อง
โอ้ยบ่คือครับบ่คือ
บ่คือเลยโดนบวชแล้วหมดเนี่ย จองกุฏิไป <laughs> สาวบังกันนะ <laughs> เอามาลุ้นกันครับว่าจะมีขึ้นนะว่ารอบนี้ <laughs> ขึ้นมาว่าได้กับเบาแวนครับนักตะลุกแหโอ้ตายบ่
ไป
<laughs> ตายตายตาย ฮะแก้ <laughs> เอานับไปอีกกันนะครับโอ้ยผมมีคนได้ปลาเลยพี่น้องเอ้ย หัวแม่ล่ะ <laughs> คือลองแห้งเถอะเพียงไหน ปลาโทษเพียงไหนแม่คือบ่ครับหมดเนี่ย บ่คืออะไรบ่ครับ เอาเหงาเหงาเหงามันจะได้อยู่ละ เอาค่อยๆเอ็ดไปครับ มันก็น่ะผลงาน เอ้ย เอา 6-7 ตัวอยู่ครับ เอา บ่นี่บ่คือปานไหนวะพี่น้องจมพี่น้องเอ้ย <laughs> พูดได้กับมีแตลอดยิ้มแล้วมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ เอามึงกันนะ ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อย หาเลาะเบิ้งพี่น้องตัว นี่บ่เม็ดจัด
โอ้ยแหพี่แล้ว
โอ้ย
แหพี่ลงแล้ว
เดี๋ยวแหที่พี่น้องจักเส้นเล็กน้อยคักน้อยแน่บัดนี้ โอ้ยตายตายตาย มาใช้แล้วครับนี่
ไอ้นี่แหละครับสมัครนี่แหละครับ
สมาธิเท่านี้เนาะใครว่าไกลปานใด <laughs> โอ้ยตายบ่บัด โอ้ย เดินเลาะเดินเลาะนะฮะ บ้านผำกับพี่น้องบ้านผำหนองขอนแก่นเด้อมื้อนี้ ได้ปะครับ ใส่ล่ะ ไปบ้างกันไหน <laughs> ปลาทูน่าพะนะตายว่าพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอา 3-4 ตัวครับพี่น้องครับเอา เด็กปนอยู่ดอก หอยเท่าไปไหน ใส่หรอของเจ้าอ่ะ โอ้ย ระดับเทพจะมาบ่คือวะนี่ไหม ระดับเทพเนี่ยนี่บ่ระดับเทพอ่ะ พี่น้องครับได้ปลา2 ตัวครับปลาขาวหน่อยครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ย ไป เมียกินเหล้ามาเฮ้าคุณป้า <laughs> ใส่พี่ไฟ
นี่แหละ
โอ้ ตายบ่ เอามาทำบุญ เมื่ออันมันค่อยไปบ่
มันค่อยบ่ได้ไปน้ำเขา
พี่ไฟไหม
ตาย
โอ้ย
แรก
มืออันปลาหลายๆบ่ไปมือปลาบ่มีขันมาเจ้านี่ เอาผลงานพี่น้องมาเล่าห้องครับพี่น้องครับ ทีมของเสียเท่าครับเสียเท่าพ่านเท่าเสี้ยนเท่าเออ ใส่ขึ้นมาอีกกันนะปลาไงอ่ะ โอ้ ได้ปลานิ่นไงตัวนี้ไหม
นี่ขักใหญ่นี่
เอากระสอบน้อยป่ะล่ะ กระสอบพ่อใส่ป่ะล่ะเพิ่น
ว้า
เอางัดเข้าไป ตายว่าบ้าเนี่ย
นี่ละ
ตายตายตาย
ตัวสอง
ตัวที่สอง
แมน
เอามูอยู่บ้านสบายใจเลยครับพ้นได้ครับพี่น้องครับ
ปนได้ปนได้
เดี๋ยวพ้นแน่นอนหมดนี่ โอ้ย บ่ค่อยได้ปลาเลยพี่น้องเรียนตามตรงนะเรียนตามตรงพูดตามความจริงนะครับ ถ้าแท็กซี่มีเอามีกับสิมีเหรอถ้าน้ำก็เลิกได้เจ้าหมูเนี่ย ขนาดอยู่ข้างๆฟังประมาณจะขาเมตรกับขอดข้อเลยครับ เพียงข้อเลย จากฟังประมาณ5 เมตรน้ำเลิกอยู่ นะครับตรงกลางเนี่ยขนาดหลายอยู่สูงน้ำเลิก ถือว่าบ่ถือการน้ำเลิกนี่แหละพี่น้องครับ เอาทนไปทนไปสู้ไปตัว พุ่นครับปลาไงขึ้นทั้งในแล้วพุ่น แค่นั้นครับ เสือสีสมเด้อว่ากันเรายกขึ้นมาอยู่ ผมตั้งกล้องของท่านจ่อยพูดละเราขึ้นจังหวะมันตักน่าจะมี2 โลอยู่หรอกตี้ ย่างขี้ไล่ก็ได้นะครับ เอานี่กำลังปลดตัวนี่
ปลาพี่ไอ้แล้ว
ปลายังละเพิ่นนั่นน่ะ
ปลาพี่ไอ้ปลาพี่ไอ้
<laughs> โอ้ปลาบู โอ้ยเนาะ นะครับกับพ่อได้ปลดจุดอก นวลจันทร์บ่นั่นน่ะ ได้อีนวลจันทร์ตัวหนึ่งอยู่ครับกับปลาบูตัวหนึ่งอยู่รอบนี้แล้วว่า เอาคำพ่อได้ปลดจุกก็คอยอดทนเอาพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> บัตรแพ้300ลงนี่นอนบ่ บัตรแพ้300 บาทบัตรฝั่ง200นะครับ อยู่หนองขอนแก่นบ้านผำนะครับอำเภอเมืองสวนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ครับ ก็มาเบิ่งบรรยากาศนะครับการลงแหหาปลากันนะครับตกหนาแรงกันนี่แหละอีสานบ้านเฮากันนี่แหละครับหาจากหากินกัน นะครับมีหนองให้ลงนะครับทุกหม่องทุกบอนก็หลายช่วงนี้นะครับช่วงหนาแรงกันนะครับ <laughs> เบิ่งบรรยากาศไปครับวันนี้ครับก็เท่าที่ ย่างมากกับเครื่องนึงแล้วเครื่องของบ่อแล้วครับ กับพี่น้องกับบ่ค่อยได้ปลากันครับ พี่น้องบ่ค่อยได้ปลากัน สาวถึงว่าแล้วครับพี่พรเราได้บ่เนาะนั่นเนาะ มาลุ้นกันนะฮะว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าคุณพ่อนะนั่น อยู่กลางน้ำครับ อ๋อติดอยู่ครับมีดินน้ำแดงอยู่มั้งกัน เอาได้ตัวหนึ่งอยู่สองตัวอยู่ <laughs> เอ้าแม่นแล้วพ่อให้เท่าบ่เนี่ย ไปยังไงเพิ่นไปกินดิ
ไปกิน
ไปกินหน่อยครับได้ไปกินหน่อยมาตัวหนึ่ง คอยเก็บไปละมันสิได้เนาะ จากป่นก็จะเป็นอ้อม คันอ้อมก็จะได้ต้มไปซะแล้วพี่น้องครับ ได้ไปกินหน่อยมาตัวหนึ่งอยู่รอบนี้ก็ได้พ่อให้เท่าว่าหันได้ปนี้ไง รอบนี้ไปกินใหญ่อีกนะครับประมาณสัก2 ขีด นะครับ เอาคอยเก็บคอยเล่มไปแล้วพี่น้องเด้อนะครับในๆก็มาแล้วอดทนเอา <laughs>
ไปหาเต้นมาเล่นเตะดีกว่า
เฮ็ดสู้แนวแล้วหัวหน้าเฒ่าว่า เปลี่ยนแหแล้วเปลี่ยนให้ครับตอนนี้เอาแหทีลงมันว่าเสียวกุ้งมาสั่นกะมีจัดคือเก่านะฮะ <laughs> โอ้ยก็จะได้กุ้งฝอยแต่ละนัดมื้อแลงไปแล้ว คนครับพี่น้องข้าง ฟังในกับพุ่นแหละครับยืนคำเดียวลงโจ๊กอยู่พุ่นครับพี่น้องครับ <laughs> พี่น้องอยู่แพร่ก็เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องครับตอนนี้ยืนเบิ่งกันแล้วบัดนี้
ยืนแล้วปากกับผมนี่
กันได้ปลามันก็ม่วนนะพี่น้องครับมีกำลังใจในการหาอยู่พี่น้องครับ ถ้าขันปลาบ่ได้เนี่ยว่านเมื่อยเนี่ยโอ้มันจะใจออกได้พี่น้องเอ้ยนะฮะ เอาเบิ่งกันนะผู้บ่าวทั้งอาสามารถ หมามาบักไร <laughs> ว่างานในปนินตัวหนึ่งครับไอ้เล่าขึ้นไปแล้วนะครับพี่น้องทั้งอาสามารถนะครับบ้านทางบ้านดงสว่างนะครับมาลงแหคือกันนะครับ ยี่พอไงเราอยู่กลางน้ำเราก็เก็บแล้วครับเก็บแหแล้วนะฮะ เต็มแล้วเราว่าเต็มแล้วมาสั่น เอาก็ให้กำลังใจกันครับวันนี้ครับ ผู้ใดผู้บ่เนาะนะครับ
พื้นไหนก็ข้อกันนั่น
โอ้น้ำเลิกตัวไหนเมีย น้ำเลิกได้ครับพี่น้องครับพุ่นน่ะ นี่พอลงไปประมาณจะ รีบมับเลยน่าจะมี2 เมตรกว่าๆพุ่นละน้ำตรงนั้น ตรงกลางนี่นะ2 เมตรกว่าเลยครับเกือบ3 เมตรได้บุ
มาแล้วครับ
ได้ปลาตัวกับพี่
ได้สองตัว
ไอ้2 ตัวถือตัวละ100
แมน
โอ้
คักที่ดอก
คือสิได้กินปลาตัวแพงแถวเหมือนนี้ฮะว่ะ
คนน้ำได้หลายหลายกัน ยิ้มก็ดอกที่
<laughs> เอาละครับก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะขำขันกันไปนะครับปลาตัวละ100ไอ้ละวานะครับ พอได้ปนใส่น้ำอยู่ เอาผู้เสียสีฟ้าไปนั่งก็นั่งมาคมขึ้นแท้ เอ้ เมดละทีแห้งอ่ะ ตายบ่บาทเนี่ย <laughs> ตายตายตายครับเบิ่งบรรยากาศแล้วครับพี่น้องครับ
คนปลาน้ำเสียหลายลวกผักเสียน้ำเหมือนตัว
<laughs> เอาสู่ไปสู่ไปพี่น้องเอ้ยนะฮะ ต่างมาเล่นเมาบุญน้ำกันครับพี่น้องครับ น้องครับถามความรู้สึกนะครับเป็นไงครับวันนี้ครับ
ใจ
จ่อยบ่ครับ
ใจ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 ้
โอ ยเอียดเลียดเลย
ขากระต่ายสิมซื่อๆแล้วมื้อนี้
เมียด่าวะนี่เมียนี่
เมื่อนี่ก็มีอะไรอีก
เมียด่าอีกนะครับ
ตายบ่ของ
ตายบ่ ได้หลายกับเขาก็บ่ว่าเนาะแต่บ่ได้ถึงด่าแม่นบ่
ได้หลายเขาก็จม
เขาขันเฮ็ดบ่
เขาขี้ข้านขั้ว
โอ้บ่พอดีเนาะเมียนี่ก็ได้เนาะ เมียบ้านไหนล่ะคือเป็นไห้แท้
เมียบ้านเรามั้ง
แม่นบ่บ้านเราติ
บ้านเรา
โอ
บ่แม่น้บ้านสนาม
ยเดี๋ยวแห้งนะครับเมียบ้านเราครับได้ปลาหลายก็จมครับข้านเฮ็ดพะนะมามื้อนี้บ่ได้ก็ถึงจมอีกนะครับพี่น้องครับ
จมอีก
บ่พอดีเนาะเมียนี่เนาะนะ โอ้เห็นพี่น้องทางไกลพุ่นเอาสาบ่นี่ เอาสา ได้บ่นั่น ได้ตัวหนึง ตายบ่บาดนี่ เอาคุ้มมีดอกตัวละ300 นะครับ บรรยากาศสนุกสนานแล้วกันเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีคนได้กุ้งแล้วไอ้บ้างนั่นน่ะกุ้งนะพี่น้องใส่กุ้งอ่ะ โอ้จ้าจ้ากุ้งนี่ครับพี่น้องบ่ได้ตัวอันนี้คือกุ้งอีหลีนี่ คนซามาเรื่อยมีกุ้งไง เป็นไงล่ะพี่น้องนี่แหละครับ จ้าจ้าครับพี่น้องครับโอ้ยเอาจักตัวแล้วหมดเนี่ยได้กุ้งนะ
ตัวเดียว
ตายเลยพี่น้องครับได้กุ้งมาตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาสู่ไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาหมดนี้ถือว่ามาเที่ยวเนาะ นะครับเอาทีละเอากุ้งไปเล่น นะครับเอา ผู้หมานกับหมานบ่บูนะครับ เมื่อที่พอ บ่คือบ่ เอาถามข่าวพี่น้องกันนะ
โอ้
เป็นไง
หนักครับ
หนักยังหนักแห
เออ
โอ้อ่อนซ้อนสาดเด้เนาะ
ได้เห็นไหมบ้าน
เกินแม่บ้านเฮา เอา ใส่ละผลงานนะ
นี่
ได้พ้นพี่น้องได้พ้นเอาไปเอาแม่บ้านมัน นะครับ
เอาไหมปีหน้าฟ้าไหม
ไปหนองไม้ตัวมือรุ่นน่ะ เอาถามพี่พอกันนะไปไหนพอได้ป่ะมือเนี่ย
ได้ซ้ำกันนั่นละ
ได้ซ้ำกันนี่เนาะเอาก็ได้พ้นพี่น้องครับ อันนี้เป็น เสียงจากกันเซียนแหครับผม
ตัวละ50 บาท
ใช่ละตัวละ50 บาท
มันได้ตัวเดียวไหมจ้ะ
คุณได้ตัวเดียวเนี่ยบ่กุ้งมื้อเนี่ย นี่บ่ครับผลงานมื้อนี้คือบ่มื้อเนี่ย
บ่คือ
โอ้ตายบ่พี่น้อง
เพราะว่าโฆษณาขายกุ้งตัวละ50ตัว
จังหวะเอาคนขายนะครับใครได้กุ้งมาเอาได้ตัวละ50 บาทนั่นมานะฮะว่าจะขาบาทจังน้อยหนึ่ง เอาไฟนี่
ตัวใหญ่มันอยู่นี่ปลา
ไฟนี่เป็นเอามาเอาไปเจ้าอ่ะ เอ้าเจ้าคืออะไรปลาเนี่ย
โอ้ยเขาก็ไปลองเอามาหันเนาะ
ไปลองเอาวิเศษ
เอาติดดังมุดเอาตัว
โอ้ยหาง่ายโพด เอากับพ่อใหญ่ๆกินด้วยพอเนาะนะครับ เอา
ขายได้บ่ได้ทุนคือนี่
มือใดก็ว่าไปเนาะมือว่าได้ก็ทำมาเล่นแล้วก็ได้ นะครับตังมาเที่ยว <laughs> อยู่นี่เพิ่นขายนะครับเด้อ3 โล 100เด้อนี่เด้อนะครับ เอาย่างยามพี่น้องมันก็อะไรบ่ทั้งเนี่ย เป็นไงพอหมานบ่ครับมื้อนี้ บ่คือเลยเนาะโอ้ มาใช่ละพอ
สามารถครับ
อาจสามารถครับพี่น้องครับโอ้ยอาจสามารถก็มาหลายอยู่มื้อนี้ฟังอาจสามารถ 3-4 คนอยู่ บ่ได้เฮือนหรอวะผู้ใดก็ได้มื้อนี้ บ่คือเลยพี่น้องว่าพี่น้องจมหลายอยู่ครับมื้อนี้ครับ